เปิดฤดูกาลปีนี้
ครับ
ตั้งเป้าหมายอะไรบ้างใช้ชีวิตยังไงที่อยู่มากี่ปีวะเก้าปี
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี สิบล้านเหลือยังไงเหลือสิบล้าน
ไม่มีเลยพี่แต่ร้อยเลยหาได้แล้ว
ร้อยร้อยบาทอะ
ร้อยล้าน
แต่วันนี้นะ <laughs> ผมเห็นมันแล้วมันเห็นมันแอบซ้อมอยู่มันมาทำไมไม่รู้เดี๋ยวไปคุยกับมันดีกว่า เหมือนไม่ลง อุ้ยเอาสวัสดีครับน้องหมู ก็พบกับคุณนพพลแสงคำนะหรือหมูปากน้ำโปนะครับวันนี้ก็ มา มาทำไม
เอ่อมาเอาไม้คิวครับแล้วก็มีเตะบอลที่ระยองตอนเย็น
อืม
ก็เลยแวะมานอนจันทร์แล้วก็เดี๋ยวไประยองต่อครับ
อ่าก็ ดีใจนะครับที่แวะเข้ามาในงานนะนะครับแวะเข้ามาในงานเพราะว่าตอนนี้หมูเนี่ยเป็น ambassador
ครับ
ของของนิสคิว
ครับ
นะครับก็ถามเดี๋ยวถามเรื่องคิวก่อน
ครับ
มีคำถามไม่กี่คำถามหรอกจะไม่รบกวนเวลามาก ตั้งแต่ เปลี่ยนคิวมาเนี่ย
ครับ
มีปัญหาไหมกับการใช้กับการเปลี่ยนคิวเนี่ย
มีปัญหาไหมผมว่ายังปรับกันเหมือนไม่ลงตัวกันมากกว่าเราเราต้องปรับ feeling นิดนึงอะครับ จากแบรนด์หนึ่งมาแบรนด์หนึ่งผมใช้นิดคิวมาปีที่สองครับ
อืม
ตอนนี้ก็ผมว่าตัวเนี้ยดีสุดแล้ว คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนละ
อืม ครับ
เพราะตัวนี้เป็นแกนเดียวไม่มีตะกั่วผมผมลองปรับในหลายๆเขาเรียกอะไรหลายเทคนิคที่อาจารย์แกทำมาให้ผมว่าไอ้แกนเดียวไม่มีตะกั่วคือมันน่าจะดีที่สุด
อืม
เพราะผมลองคิวคนอื่นด้วยลองคิวพีเอฟลองคิวซันนี่ลองคิวหลายๆคนก็ ไม่มีตะกั่วมันน่าจะดีสุด
อืม แล้วก็ เป็นยังไงบ้างกับการเปิดฤดูกาลใหม่
ก็ ยังไม่ค่อยดีครับพี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนโค้ชด้วยแล้วก็ลองปรับเทคนิคบางอย่างผมว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
อืมเสียตังค์ไหมโค้ช
เสียพี่แพงอยู่ไม่แพงไม่ถูก
อ่าไม่ไม่เราไม่ต้องบอกตัวเลขก่อนนะเพราะว่ามีในคลิป
ครับ เป็นแสนพี่
ที่เอ่อที่ที่
โค้ชโค้ชต่างชาติ
ที่หมูน้องหมูทำนะ
ครับ
เพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี ผมชื่นชมเขาอยู่ก็จะพูดถึงเรื่องการค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษกี่ปีนะใช้ชีวิตอังกฤษมากี่ปี
ครับ ครับ สิบเอ็ดปีครับประมาณ
เออ ก็ สู้ต่อไปจนกว่าจะสู้ไม่ไหวเนาะเออก็
ครับพี่
จะถามว่าในปีนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเปิดฤดูกาลเมื่อเดือน
ครับ เดือนสิงหาต้นสิงหา
สิงหาป่ะ เออเหมือนเหมือนเหมือนแชมป์เปิดเปิด <laughs> เปิด เหมือนเอ่อพรีเมียร์ลีกอะนะครับสนุกสนุกเกอร์ ของอาชีพ
ครับ
โลกนะ
ครับ
มีตั้งเป้าอะไรมั้งไหม
ปีนี้มันผมโดนตัดคะแนนเยอะจากสองปีก่อนที่เข้าชิงครับพี่ทีเนี้ยคะแนน
อืม
พอน่าจะกลางๆฤดูกาลน่าจะหล่นไปสี่ห้าสิบ ผมมาคิดว่าอันดับแรกก็ให้มันอยู่ใน top สี่แปดก่อน
อืม ก็เท่าที่รู้นะครับในในในหลังจากจบชิงแชมป์โลกนะจากน้องหมูเนี่ยสามสิบสอง
ครับ
หลุดมาสามสิบสามเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีนักกีฬาคนหนึ่งที่ top สิบหกอาริคาเตอร์
ครับ
ใช่ไหมสิบหกก็ <laughs> หลุดมาต้องคัดรอบหนึ่งถึงจะเข้าไปเล่นเนี่ยของของหมูแทนที่จะคัดรอบหนึ่งก็ต้องคัดสองรอบ
ครับใช่ใช่
นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากนะครับฝากแฟนเพจวิจารณ์ยับบนสื่อสกลาดนะช่วยเปล่งกำลังใจให้หมูปากน้ำด้วยนะก็ หลายๆครั้งที่เขาแข่งนะครับก็สร้างรอยยิ้มให้เรานะครับคนไทยนะครับแฟน เพจวิจารณ์ยับบนผืนสกลาดนะครับกับ ตัวผมและแอคโก้นะก็ขออวยพรนะครับให้น้องหมูนะครับประสบความสำเร็จนะทุกเรื่องเลยนะครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจแล้วนะครับ
บ้าง
ทำธุรกิจแล้วไม่บอกหรอกทำอะไรนะครับทำธุรกิจแล้ว นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับสนุกนะครับเกี่ยวกับสนุกนะครับไม่ได้ขายไม่คิวหรอกเพราะ แพงมันขายแพง
มีขายบ้างครับแต่ขายไม่ค่อย
เออ
มีขาย
กำลังจะลาพูดถึงคิวอีกนิดนึง
ครับ
เออตอนนี้ซันนี่ดังมาก
ใช่ครับ
กับการ
ขายคิว
กับเออกับการขายคิวอ่าตอนนี้ตอนนี้ใช้คิวเขาด้วย
ใช่
นะครับ เขาต้องมีสูตรใช่ไหมในการโมคิว
ผมว่าเขามีสูตรอะพี่แล้วก็เขาทำเองอะเหมือนคิวเขาทำมาเป็นดิบใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วน้องก็มาใส่เองทำอะไรเอง
เซต มาเซตมาเซตอ่ามาเก็บงานมาเก็บงาน
คงต้องมีสูตรของเขาแหละ
อ่ามาเก็บงาน
แล้วก็ เอ่อตามราคาราคาก็เริ่มต้นสูงกลางถูก
ไม้ดำนี่รู้ดำดำรู้สึกขายเจ็ดแปดหมื่นบาทนะ
อ่าใช่แพงน่าตอนนี้น่าจะแพงสุดละ
ใช่ อืม
เพราะว่าของหลายๆเจ้าอาจจะยังไม่ถึงราคานี้แต่ก็ถือว่าน้องเขาก็ประสบความสำเร็จ
อืม ดีไหมนี่ skill ดีไหม
ดีครับจริงๆทุกเจ้าผมว่าดีหมดอะอยู่ที่เราหาไม้ปลาย
อืม อ่า
ไม้ปลายนี่คือมันหายากตรงที่ว่าหนึ่งต้องสวยอย่างเงี้ยตัวที่ผมละหาอันนี้หาเองนะ
ครับไอ้โก้เข้ามาหน่อย
อาจารย์อาจารย์เอามาให้เลือกซึ่งเนี่ยรอมาปีกว่ากว่าจะได้แกนเดียวที่มัน ห้าสองแล้วกัน เราต้อง
ปีกว่าเลยเหรอ
ปีกว่า ต้องแกนเดียวห้าสองอย่างเงี้ยครับรอมาประมาณปี
อืมอ่ะดูครับ เป็นระยะด้วยนะ
ใช่อันนี้ระยะนี้
หนึ่งสองสาม ห้าสอน
สอน
ตะเกียบคู่ประมาณสามนิ้วนะครับท่านผู้ชมหัวเท่าไหร่
อ่าเก้าห้าครับ
บอก บอกสเปคได้ไหม
ได้ครับพี่ balance สี่สิบสองจุดห้าครับแล้วก็ยาวประมาณห้าสิบเจ็ดหน่อย
อ่ะ อืมห้าเจ็ดหน่อยด้ามเท่าไหร่
ๆครับ ยี่สิบเก้า
น้ำหนักสิบเจ็ดสอง
ว่าสิบเจ็ดห้าประมาณ
อ่าเจ๋ง
สิบเจ็ดปลาย
แต่หนักนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสองสองฝั่งนะ
ๆครับ
นะครับต้องสองสองฝั่งเส้นข้างถี่มาก
คือหายากพี่เดี๋ยวนี้คือถ้าแบบสวยแบบแบบเนี้ยคือ คือมันก็หายากนิดนึง
ตึงครับตึงแล้วก็สปริง
เพราะเพราะผมซีเรียสเรื่องสอนเรื่องของเรื่องอะถ้าเป็นคนปกติบางคนเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสของเราไม่เกินห้าสอนทีนี้พอคำว่าไม่เกินห้าสอนมันหายาก
ทำไมต้องห้าสอน
ไม่รู้ผมไม่ชอบสอนเยอะอะแบบเวลามองแล้วมันลายตา
เราสอนยากสอนเย็นหรือเปล่า
เวลาเวลาสอนแบบเกินห้าสอนมันจะลายตา
อืม เออได้ข่าวลูกไปอยู่อังกฤษแล้วเหรอไปยัง
อยู่เชียงใหม่ครับพี่
ยังไม่ไป
ยังไม่ได้ไปครับ
นะครับก็มีครอบครัวแล้วนะลูกก็กำลังน่ารักเลยน่ารักน่าชังนะครับ ก็ไม่มีอะไรน้องหมูก็จะรีบกลับบ้านอย่างเดียว อ่ะแล้วอู๋ฮั่นไม่ได้ไป
ไปตกรอบ
ไม่น่าถาม <laughs> เอาเราไม่กลัวดีกว่านะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณ
ได้ครับ
หมูปากน้ำนะครับที่สละเวลามากำลังซ้อมอยู่นะครับผมกับแอดโก้ก็
ครับผม
เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อในรายการจันทบุรีโอเพ่นนะครับขอให้หมูประสบความสำเร็จลาไปก่อนเลยครับ